อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่มีการกล่าว ถึงชีอะห์ นะใน คลิป อันตรายจาก ลัทธิ ชีอะห์เนี่ย คือพูดอย่าง ห้าวหาญเลยนะครับว่าการถือศีลอดของชีอะห์นี่ก็ต่างจากการถือศีลอดของพวกเรา สูบบุหรี่ได้ ละศีลอดก็ต่างจากพวกเรา ตอบยังไงดี นี่ก็คืออีกหนึ่งการกล่าวหาอีกหนึ่งข้อกล่าวหาที่ ใส่ไคล้แนวทางชีอะห์ ชีอะห์ที่ไหนครับ ที่บอกว่า ถ้าถือศีลอดแล้วสามารถสูบบุหรี่ได้ ถ้าเราจะดูถึงแนวทางก็ต้องดูถึงคนส่วนใหญ่ดูถึงฟัตวาของอาลิมอุลามาส่วนใหญ่ของชีอะห์เลย ซึ่งพวกเขาทั้งหมดยืนยันเลยว่า ไม่สามารถสูบบุหรี่ได้การสูบบุหรี่ทำให้การถือศีลอดเป็นบาติลหรือเป็นโมฆะดังนั้นแนวทางชีอะห์ไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่ในขณะถือศีลอดนี่ก็คือคำ กล่าวหา นี่คือข้อกล่าวหาอีกหนึ่งข้อกล่าวหาซึ่งมัน สว่างชัดยิ่งกว่า แสงสว่างของดวงอาทิตย์อีกที่ว่ากล่าวหายังไงกับแนวทางชีอะห์และที่สำคัญอีกอันหนึ่ง พวกเขา ทำไมครับ พวกเขาละศีลอดต่างจากพวกเรา หมายความว่าไงชีอะห์ละศีลอดต่างจากพวกเรา ไอการละศีลอดที่ต่างจากคนอื่นเนี่ยมันอยู่ที่การตีความการเข้าใจในโองการที่อยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโองการที่อยู่ใน พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเมื่อพูดถึงการถือศีลอดเนี่ย การละศีลอดได้กล่าวว่าไงครับซุมมะอะติมุสซิยามะอิลัลไล ให้ละศีลอดหรือให้จบสิ้นการถือศีลอดจนกระทั่งถึงไลแปลว่ากลางคืน ฉะนั้นไอ้ความหมายของคำว่าไลหรือกลางคืนเนี่ยมันก็มีการตีความมันมีการ อธิบายมันมีการวินิจฉัยซึ่งแนวทางชีอะห์ ถือว่าต้องถึงยามกลางคืนก่อนถึงจะละศีลอดได้ก็คืออาจจะช้ากว่าพวกท่านประมาณ 10-15 นาที ซึ่งมันกระทบอะไรกับการถือศีลอด ชีอะห์ไม่ได้ละศีลอดตอนเที่ยงตอนบ่ายโมงที่ไหนนะ ชีอะห์เขาละศีลอดหลังจากที่ตะวันตกดินแล้วประมาณ 10-15 นาทีเพื่อ ให้มั่นใจว่าถึง คือเข้าเวลากลางคืนแล้วซึ่งเขาเข้าใจจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแบบนี้ เพราะอัลกุรอานใช้คำว่าอิลัลไลจนกระทั่งถึงเวลากลางคืนดังนั้นมันเป็นปัญหาตรงไหนอะ มันเป็นปัญหาตรงไหนที่ชีอะห์ละศีลอดช้ากว่าพวกท่านเนี่ย ไอ้สิ่งที่กล่าวมานี่เพื่ออะไรอ่ะ ต้องการสร้างความเกลียดชังต้องการจะผลักไสชีอะห์ใช่ไหมให้ออกจากอิสลามไปเลยว่า มันไม่เหมือนอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว มีความเป็นธรรมบ้างครับ ขอให้มีใจเป็นธรรมบ้าง